30,000 กิโล ดีเซลโอ้โหโอ้แม่เจ้า แม่คุณขนุนหนังแม่ขมองอีกหนุนนมแม่ยอดยาหยีไม่มันจะน้อยเพียงนี้ได้ยังไงโอ้ย
Xhomecar เชื่อสิเชื่อสิเชื่อ X สิ
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านที่ติดตามผมเล็ก Xhomecar นะครับขึ้นต้นก่อนเลย ดีเซล 30,000 กิโลนะครับต้องบอกก่อนว่าคันนี้เป็น Mercedes-Benz E220 ดีเซล ปี 2019 วิ่งเพียง 30,000 กิโล ภายในใหม่จัดๆเหมือนป้ายแดงแป๊บหนึ่งคันนี้นะคันนี้ต้องอยู่ในรายการเชื่อ X สิรายการนี้มีแต่1รถสวย2ปีใหม่3ไม่น้อยคันนี้นี่ถ้าใครหาอยู่กับเครื่องดีเซลเบนซ์ E-Class แบบนี้คุณพลาดไม่ได้นะฮะผมบอกเลยรถมือ2มีแค่เพียงคันเดียวเท่านั้นถ้าพลาดไปแล้วนี่คือไม่มีแล้วนะแบบนี้มันไม่มีแล้วนะครับวันนี้ผมขายราคาเพียง 2,148,000 ดอกเบี้ยของผม ถูกที่สุด ในประเทศไทยโอ้โหไทยแลนด์ไทยแลนด์นะครับ 2.39 เข้าใจตรงกันนะฮะ แต่เอาจริงๆเลยนะ ผมพูดกับพี่ตรงๆเลยนะ หาไม่ได้แล้วนะฮะผมบอกงี้เลยนะครับเอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณแล้วกันนะฮะที่ติดตามผมใน Xhomecar บ๊ายบายครับ
Xhomecar เชื่อสิเชื่อสิเชื่อ X สิ